มาดูโซโล่กลางเพลงนี้ครับอยู่ใน key A minor นะครับ เริ่มต้นด้วยสาย 2 ช่องที่ 17 ดันหนึ่งเสียง คลายลงมา 17 ก็ดันหนึ่งครั้ง คลายลงมา 15 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 16 17 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 15 จากนั้นลงมาสาย 1 ช่องที่ 17 ดันเสียง คลายลงมา 17 จากนั้นช่องเดิมครับ 17 19 ดันครึ่งเสียง คลายลงมา 19 ก็ดันนิดนึง ถอยมาช่องที่ 16 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 17 สาย 3 ช่องที่ 16 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 17 สาย 1 ช่องที่ 16 17 19 นะ ประมาณนี้ครับ จากนั้นถอยมาช่องที่ 14 ของสาย 3 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 12 13 15 ดันหนึ่งเสียง คลายลงมา สาย 3 ช่องที่ 12 14 ดัน คลายลงมา 12 จากนั้นถอยมาช่องที่ 7 ดันเสียง สาย 2 ช่องที่ 5 6 8 ดันเสียง แล้วมาสะกิด ตรงที่ดันอยู่ด้วยดัน คลายลงมา ขึ้นมาสาย3ช่องที่7สาย2ช่องที่6 8 5แล้วก็ลูกทิวคือ5 6 5ขึ้นมาสาย3ช่องที่7แล้วก็ถอยมาช่องที่5ตรงนี้ถอยมาช่องที่5นี่จะ hammer on 5 7 5 hammer on แล้ว pull off มา5 4ขึ้นมาสาย4ช่องที่7 6 7สไลด์มา9ถอยหลังมาช่อง7นะ จากนั้นก็สไลด์สาย3มาไปถึงช่องที่14 2ช่องที่12 13สไลด์มา17โอเคนะครับ